อ๋อ มาที่นี่นะคะ มันติดต่อเร็วค่ะ ออกรถง่าย ค่ะ ไฟแนนซ์ก็เข้าใจ
ค่ะคุณแม่แขนะคะสวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้มาออกรถนิสสันมาร์ชสีฟ้า ต้องบอกก่อนว่าคุณแม่แขทำอาชีพอะไรคะ
อ๋อ รับออกแบบติดตั้งระบบเสียง
แล้วคุณแม่แขเดี๋ยวหันหน้าให้สื่อหน่อยนิดนึงคุณแม่แข
ว่า
รบกวนบอกลูกค้าที่กำลังมองหารถมือสองหน่อย ว่า BB Smart Car เนี่ยมันดียังไง
อ๋อ มาที่นี่นะคะ มันติดต่อเร็วค่ะ ออกรถง่าย ค่ะ ไฟแนนซ์ก็เข้าใจ เตรียมเอกสารแป๊บเดียวออกรถได้ค่ะ
แล้วรู้สึกประทับใจยังไงบ้างกับ BB Smart Car ครั้งนี้คะ
ไวเซลล์ตามเก่งเก่ง
สุดตามเก่งเก่งอะนะ
เออใช่
รถสวยไหมแม่
รถโอเคค่ะ ถูกใจ
ถูกใจค่ะ
คันนี้ไม่ได้เขาก็หาคันอื่นมาให้
งั้น งั้น
ดูสีเสื้อก่อนสีเดียวกันกับรถ
ดูสีเสื้อยัง
สีฟ้าด้วยนะคะ
ฟ้า
งั้นขอ3คำเด็ดๆให้กับ BB Smart Car ค่ะแม่
ดีเยี่ยม
ดีเยี่ยมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ